สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในสนามมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ศูนย์แม่ริมนะครับ สลวงแลนด์แดนมหัศจรรย์ วันนี้มีอะไรอัปเดตไปจากเดิมบ้าง เราไปชมด้านในกันครับ ไปครับ วันนี้นะครับ ถ้าดูสภาพโดยรวมนะครับ ก็เห็นได้ชัดว่ามีอย่างหนึ่งนะที่แตกต่างไปจากเดิมนะ นอกจากที่รั้วเริ่มมีการติดตั้งแล้วนะครับ ด้านในสนามฝั่งตัวของ Grass Stadium เริ่มมีการปรับระดับนะ เดี๋ยวเราลองไปดูใกล้ๆกันนะครับ ส่วนกลางสนามแน่นอนครับ ในกลางสนามเราเห็นแล้วนะครับว่ามีการปลูกหญ้าสีเขียวๆในสนามแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูกันใกล้ๆนะว่าสนามด้านล่างจะเป็นยังไงครับผม ไปกันครับ เมื่อกี้เรายืนอยู่ข้างบนเนินฝั่งโน้นนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ด้านหน้านะของตัวอัฒจันทร์หลักแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าตรงด้านหน้าเนี่ยตัวฟาสาดนะเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งโน้นก็เป็นโรงยิมนะกำลังทำในส่วนของงานลานจอดรถอยู่นะครับผม ที่เห็นไกลๆตรงโน้นนะครับ เป็นแนวสายไฟฟ้าแรงสูงนะที่จะเข้ามาในโครงการนะครับ จริงๆเข้ามาสองฝั่งนะ มีฝั่งนี้กับฝั่งด้านอของด้านหลังอาจจะอาคารยิมเนเซียมเนาะ แต่ฝั่งนี้ก็จะเข้ามาเพื่อจะจ่ายให้กับตัวโคมไฟนะของ อ่าเรียกว่าสนามส่องสว่างนี่ครับผม หลังจากนี้นะครับพอมีการขออนุญาตนะการไฟฟ้าต่อไฟแรงสูงนะครับ เข้าโครงการแล้วนะครับ แน่นอนนะฮะก็จะเริ่มกระบวนการทดสอบนะการส่องสว่างของไฟในสนามที่นี่ครับผม นู่นเลยครับ ทั้งหมดเลยนะทั้งอาคารเลย เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูทางฝั่ง Glass Stadium นะที่ปรับระดับหรือว่า พอสมควรแล้วคิดว่าเรียกว่าเรียบร้อยแล้วดีกว่านะครับเป็นเป็นส่วนของฝั่ง Glass Stadium ที่เราเห็นเป็นแค่เนินดินในปกตินะ ตอนนี้เนี่ยมีการปรับระดับนะครับ เพื่อจะเป็นที่นั่งนะนุ่มๆบนพื้นหญ้าตรงด้านหน้าที่เราเห็นเนี่ยครับผม หลังจากที่หลายๆคลิปนะเราขึ้นไปอัฒจันทร์ฝั่งมีหลังคานะครับอัฒจันทร์ฝั่งไม่มีหลังคานะเราไปมาละเหลืออัฒจันทร์อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือฝั่งนี้ เรียกว่าอัฒจันทร์ฝั่ง Grass Stadium นะครับซึ่งวันนี้มีการปรับระดับแล้วนะจะเห็นว่าในส่วนของ Grass Stadium นะครับมีการปรับระดับเป็นแนวโค้งนะเข้ากับรูปของตัวสนามนะเป็นโค้งๆนะ รอบมาเหมือนกันนะครับจะเป็นเห็นเป็นส่วนโค้งนะฮะเหมือนกันกับตัวสนามเพื่อเป็นการช่วยเรื่องของมุมมองนะครับในตัวสนามครับผม อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับที่เห็นเป็นขั้นๆนี่นะก็จะเป็นแบบเหมือนที่นั่งนะแล้วก็ให้ผู้ชมนะได้นั่งชมใน ระดับที่เห็นเนี่ยนะครับแล้วก็มองไปที่สนามด้านในกันครับผม วันที่เรามาตอนนี้นะครับมีเมฆฝนนะครึ้มมาเลยนะครับฝั่งนู้นยังสว่างสว่างอยู่นะแต่ด้านหลังของตัวอัฒจันทร์นะครับ เราอยู่ใกล้ภูเขาแหละนะฮะตอนนี้ก็คือมีเมฆฝนกำลังจะมาครับ ตอนนี้ตัว ห้อง control นะด้านบนนู่นนะครับอันนั้นจะเป็นห้องควบคุมนะครับเรื่องของระบบเสียงระบบไฟนะฮะที่จะมีการแข่งขันนะระหว่างมีการแข่งขันนะครับก็จะเป็นห้อง control นะอยู่ตรงกลางตรงนั้นเลยครับด้านบนสุดของตัวอัฒจันทร์ฝั่ง มีหลังคาครับผม เดี๋ยวเราจะ เดินมาด้านในของสนามนะครับตอนนี้เนี่ยถ้า โดยรอบนะ ที่เห็นนะครับเป็นการปรับพื้นนะตอนนี้เทคอนกรีตเรียบร้อยนะครับเทพื้นเรียบร้อยนะครับเพื่อเตรียมงานของลู่วิ่งนะรางระบายน้ำก็เรียบร้อยแล้วนะครับตัวลู่วิ่งในอีกสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะเข้ามาดำเนินการติดตั้งและเดี๋ยวเราจะไปดูสีเขียวด้านข้างครับนะครับ ตอนนี้เริ่มเรียกว่าปูหญ้านะเรียกว่าอาจจะรู้สึกว่า ปูมาได้สองสัปดาห์แล้วนะครับอาจจะมีร่องรอยนะของการเอ่อเป็นแผ่นหญ้านะใช้วิธีการปูลงไปนะครับจะเห็นว่ามีเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเนาะเนี่ยฮะที่เราเห็นนะครับตัวของหญ้าเนี่ยเพิ่งลงไปเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับยังไม่ติดดีนะแต่ก็เริ่มเห็นถึงความสมบูรณ์นะครับของหญ้าที่นี่เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับยังมีร่องรอยของรอยต่อนะของหญ้านะครับหลังจากนี้ อีกหนึ่งเดือนนะครับรอยต่อจะหายไปและหลังจากนี้อีกราวๆสามเดือนสนามที่นี่จะแน่นมากพอที่ใช้สำหรับการเตะฟุตบอลในสนามครับผมคือพร้อมสำหรับการใช้งานนั่นเอง หญ้าที่เห็นในสนามที่นี่นะครับ เป็นหญ้าพันธุ์พัสพาลัมนะ เหมือนที่ใช้ในสนามสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีนะครับจะเป็นหญ้าพันธุ์เดียวกันนะครับ ความแน่นความนุ่มก็ไม่ต่างกันแน่นอนนะครับ เพราะที่นี่บรรยากาศไม่ได้ห่างกันมากนะ จากสนามสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี แต่ที่นี่อากาศอยู่ในกลางภูเขาแล้วตอนนี้เนี่ยฝนกำลังจะมาด้วยนะ มาช่วยให้ความชุ่มฉ่ำนะครับ กับหญ้าที่เพิ่งปลูกไปใหม่ๆในสนามวันนี้ครับ นอกจาก หญ้าเขียวๆแล้วนะครับ ในสนามเองนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเห็นตูมีตีเส้นใช่ไหมครับ อีกสักพักหนึ่งพอหญ้าเริ่มสมบูรณ์นะครับ ก็จะมีการตีเส้นนะในส่วนของพื้นสนามนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูอีกทีก็ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้มีติดตั้งในส่วนของเสาประตูไปแล้วนะครับ เพราะว่าตัวเสาประตูจะได้เรื่องของเซฟเรื่องระยะเนาะ ก็เลยเอาเสาประตูนี้มันถอดได้นะครับ เป็นเสาประตูที่ใช้สำหรับสนามฟุตบอลมาตรฐานทั่วไป สีเขียวอย่างที่บอกนะครับ นอกจากอัฒจันทร์ฝั่งทิศ ตะวันตกตะวันออกนะ แล้วก็อัฒจันทร์ฝั่งที่สามนะครับ ที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือฝั่งที่เรียกว่า Grass Stadium นะ ความเขียวนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ นอกจากในพื้นสนามที่เขียวแล้วนะ ที่เห็นคนยืนไกลๆตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวผมซูมไปนิดนึงก็ได้นะครับ ตรงนู้นนะครับ เนี่ยที่เห็นเป็นพื้น สำหรับดินนะ เป็นเนินดินตรงนั้นนะครับ ก็คือบริเวณ Grass Stadium นั่นเอง ก็จะเห็นเป็นรูปสีเขียวๆนะครับ ทะลุขึ้นไปจนถึงตำแหน่งบริเวณนี้เลยครับ ระดับนี้เลยนะ จะเป็นสีเขียวทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเป็นหญ้าที่ปลูกลงไปบนดินเหมือนกันครับผม หลังจากนี้นะครับ การ ก่อสร้างนะฮะก็เร่งงานมากพอสมควรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าหลังจากนี้เนี่ยฝนจะลงเยอะนะ นี่ก็จะเข้าหน้าฝนนะครับ ต้องให้แล้วเสร็จนะ ก่อนที่ฝนจะลงในงานที่แบบเป็นส่วนเกี่ยวข้องที่ต้องไม่อยากให้เปียกนะในอาคารก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนที่อยู่ภายนอกเนี่ยก็จะต้องทำงานเร่งเพื่อจะหนีฝนนิดนึงนะครับผมในบริเวณด้านนอก ซึ่ง การก่อสร้างโดยทั่วไปวิศวกรหรือว่าคนวางแผนก็จะทราบดีนะครับว่าการเข้าสู่หน้าฝนเป็นการยากสำหรับการทำงานครับผม จริงฝนตกลงมา หลายรอบแล้วนะครับในสนามนะ เดี๋ยวถ้าอยู่ทันนะฝนตกมันไม่แน่ใจว่าจะตกพอทันหรือเปล่าในสนามตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลู่วิ่งเอง หรือว่าในสนามหญ้าเอง ตอนนี้คือไม่มีส่วนของน้ำขังให้เห็นเลยนะครับ แสดงว่าเป็นการระบายน้ำที่ดีสำหรับสนามครับผม อันนี้ผมเดินขึ้นมานะในส่วนของ ตัว ตำแหน่งติดตั้ง scoreboard นะครับที่จะอยู่ ตรงด้านบนนะของตัว ด้านหนึ่งนะครับฝั่งหนึ่งของตัวอัฒจันทร์นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูวิวด้วย คราวที่แล้วที่เรา ลงกันไปนะก็คือระเบียงด้านล่างนะครับนู่น ระเบียงที่เห็นนะฮะ อันนี้เป็นระเบียงนะค่อยมาเดินเล่นกันให้สบายใจเลยครับวิวที่เห็นก็นู่นเลยฮะอย่างที่เห็น วันนี้ฝนตกนะ บรรยากาศ ดีมากๆถ้าเป็นวันฟ้าเปิดๆนี่เราจะเห็นภูเขาล้อมรอบตรงจุดๆนี้เลยนะครับผมทั้งหมดจะเป็นลานจอดรถนะครับ แล้วก็มีเฟสอนาคตนะก็คือว่าเป็นในส่วนของลมยิมเนเซียมคล้ายๆกันนะครับหน้าตาคล้ายๆกันอีกสองหลังนะครับก็คือตรงนี้แล้วก็ตรงด้านโน้นที่ทิ้งพื้นที่ไว้นั่นเองครับผม ส่วน ด้านภายในอาคารนะครับตอนนี้เนี่ยมีการทดสอบเบื้องต้นนะเป็นเอาไฟชั่วคราวนะครับมาทดสอบเรื่องของระบบ แสงสว่างนะในอาคารนะครับเนื่องจากว่าด้านในเนี่ยประตูหน้าต่างเนี่ยติดไป มากพอสมควรแล้วนะครับในห้องเนี่ยถือว่าสามารถที่จะ ล็อกประตูนะครับสามารถเปิดถ้ามีไฟก็เปิดแอร์ใช้งานได้ ในระยะเวลาอันใกล้นี้แล้วครับผม ถ้า ในตัวโถงเราเห็นหลายที่แล้วนะ ว่าความสูงเป็นยังไงนะครับตอนนี้ก็ถือว่าด้านในเนี่ยทำงานของพื้นนะเหลือทำความสะอาดนะครับพื้นนี่เรียบร้อยแล้วนะครับกระจกประตูหน้าต่างนี่ติดครบแล้วนะงานสีก็ถือว่าไปได้หมดแล้วนะครับสีถือว่าไปได้ทั้งหมดของตัวอาคารแล้วด้วยนะครับ เพราะที่นี่คือสนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ศูนย์แม่ริม สลวงแลนด์แดนมหัศจรรย์ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ตอนนี้ฝนกำลังมานะด้านหลังเลย